สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์กับครอบครัวมี plan จะไปเที่ยวสวนมะกอกเพื่อนนะคะสวนมะกอกของสะใภ้คนไทยในตุรกีเนี่ยแหละค่ะของสวนของน้องเมย์นะคะ ซึ่งไอ้มะกอกเนี่ยก็เป็นมะกอกมะกอกที่เขานำไปสกัดเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ที่ขายในไทยที่แพงๆนั่นแหละค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้เราก็จะมีเมนูปิกนิกปิ้งย่างเป็นของอาหารไทยแล้วก็เป็นของอาหารตุรกีสองอย่างเลย เราจะไปทำปิกนิกปิ้งย่างที่ใต้ต้นสวนมะกอกกันนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวยังไงพิมพ์ก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศในสวนมะกอกด้วยว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอ้ยบักแตงบักแตง เรามาปาร์ตี้กันสวนมะกอกนะคะทุกคน นี่ สวนมะกอกก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้แต่ยังไม่สุกนะถ้าสุกก็จะเป็นสีดำ เอ๊ะ เออ นี่เสบียง เนื้อแกะใช่ไหมน้องเมย์
ใช่ค่ะ
เสบียงเราฟันขโมง
ไอ้นั้นไอ้ไส้กรอกเราอยู่ข้างล่าง
บุงมาล่ามีไหมเนี่ย
เมนูไทยยำต้มยำเอ้ยส้มตำ แก
เออเดี๋ยว
เนี่ยนะคะบาร์บีคิวเรา เดี๋ยวเรามีบาร์บีคิวมีหม่าล่ามีตูดไก่ย่างมีส้มตำมียำ มียำข้าวแหนมโอ้ยจิปาถะ อากาศก็ดีลมเย็นๆทุกคนค่ะ พูดนะเบิง ปลาบกกอกมาดามเม่แบบ อาณาจักรฟาร์มมะกอกติดเขาเลยนะคะทุกคน
พี่พิมพ์
อันนี้อันนี้ใส้กรอกอีสานนะทุกคนอู้พี่ไม่ได้เอากระหล่ำปีมาเนาะ
ไอ้ไม่เหมยเอาได้กระหล่ำมาเปล่า
เดนิสเนเด อาติลาเนเด เมลิกาเนเด <laughs> ตำแตงไก่ยออ่ะ ให้เบิ้งโฉมหน้า งามบ่ สวยแต่รูปจูบ่หอมเด่นนี่บ่แซ่บ บ่แซ่บ
คนไรเลย
โอเค หลายอยู่เด้นี่กินทั้งกระทังเลยเนี่ยเนาะ
อืมในเส้นก็มี โอ้ย ใส่กินบ่มีอัน บ่มีอันอหย่างอะบ่มีซ่า
ตายแล้วโอ้
ไอ้อย่างคือเต้ากันเลยตัวนั้นมีอันนั้นบ่
มันบ่มีแนว
มีแต่ซ่ามาแต่บ่มีแนวมา
เออบ่มีหมอชา
อุ้ย
สรุป สรุปไม่ต้องโอ้นี่ซื้อมา
อืมครับครับ
สิบบาทกินเป็นเดือน
แบ่งกันไปนะ
โอ้ยบาทพี่ก็หลายค่ะ
มันจะเอาอยู่ไปใส่ข้าวต้ม
อืมใช่กับต้มแซ่บๆกับต้มกุ้งกับต้มปลาหมึกอืม
อืมไม่หอมดีกว่า หอม เอาพักซี่อยู่นี่เนาะ
กับต้มจับฉ่ายเนาะ
อืม
ต้มใส่ผักคะน้าใส่กะหล่ำปีใส่กระดูกไก่
ใส่เมื่อตัวอย่างเห็นมันเป็นผัก
เออ ทานบะหมี่นะ ปลากินเบิดมือกับบัว
เหยียบลูกไว้นี่ เอาเลยกินต้ม
ยำวุ้นเส้นนะคะทุกคน
ไอ้นั่นอ่ะ
ตำแตงไก่ยอนะ
เอาอีกไหม
อันนั้นกำลังทำยำข้าวยำ
ข้าวยำแหนม
เอาไอศครีมใครนี่ทำไมมาวาง
ข้าวยำแหนม ข้าวยำแหนม
ถามูเนี่ยเป็นอย่างเหมย
ขาดอันนี้เนาะกะหล่ำปีเนาะ
อืมเคยลงเคยลงซอยอยู่หลาย ลงอีก ๆแล้วปีหัวบอกสุญญาหนึ่งสูงมากว่ะ
พี่ก็ซื้อมาสี่สิบห้ากระสันกะ
อะไร
ขันอ่านข้อความก่อนมา
เก่า รู้สึกเก่าใช่หรือว่า
น้อยหน่อยหนึ่งเนาะ
บอบอกคนนั้นเลย
รอของพี่น้อยหน่อยหนึ่งซื้อเมโทร